สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แอดมินหน่อยสวัสดี คุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านนะคะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ลงลาวพัฒนาชุดพิเศษเม็ดเดียวหางเดียวเด้อค่ะเด้อ เอาอยู่บ่ท่านผู้ชม เบิ่งเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมสำหรับชุดพิเศษเนี่ยแอดมินหน่อยย้ำว่า เลขชุดพิเศษชุดนี้คู่เดียวหางเดียว ไม่ได้มาทุกงวดเด้อท่านผู้ชม เป็นเลขจอบเอานะคะ เป็นเลขจอบเอาเด้อท่านผู้ชมลาวพัฒนา เขียนผิดป่ะท่านผู้ชม เขียนผิดท่านผู้ชมบ่แม่นฝ่าวโพดบ่ย้ำนะคะนะว่าลาวพัฒนาชุดพิเศษเม็ดเดียวหางเดียว ไม่ได้มาทุกงวดเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ ชุดใหญ่มาเบิ่งก่อนท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมชุดนี้ละอย่าเผลออย่าพลาดอย่าไปจ่องแต่ชุดหางเดียวเด้อท่านผู้ชม มันเป็นเลขจอบเอาเท่านั้น มันบ่ได้มาสุงวดท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมแอดมินย้ำว่าอย่าเผลออย่าพลาดชุดนี้งวดนี้เฮาอาจสิไม่แหกก็ได้ท่านผู้ชมแอดมินเฮ็ดสูตรเลขติดท่านผู้ชม สูตรเลขติดนี้ขึ้นมาใหม่เก้างวดติดนะคะเก้างวดซ้อนยังไม่หลุด เพอเพอบ่แม่นสิเดินดีกว่าเลขเด่นสูตรเก่าบ่ท่านผู้ชม ตามสถิติเด้อท่านผู้ชมตามสถิติ สูตรที่หนึ่งคือสูตรที่วางประจำอยู่แล้ว สูตรที่เลขเด่นเดินดีสิบเจ็ดงวดติดหลุดสามงวดเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้สูตรสองขวามือนี่สูตรสองสถิตินะคะเด้อเก้างวด ยังไม่หลุดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้างวดยังไม่หลุด สูตรนี่สิบเจ็ดงวดติดหลุดไปสามงวดเด้อท่านผู้ชมสิบเจ็ดงวดติดหลุดไปสามงวด ล่าสุด สูตรที่สองเข้าไปที่เก้าสูตรที่หนึ่งเข้าไปที่ศูนย์จับคู่กันได้เก้าศูนย์อันนี้แอดมินวงผิดเด้อท่านผู้ชมเพราะว่า ชุดนี้มันกอดข้อกันมาแต่ว่าถ้าจับคู่ มันสิจับคู่ได้แค่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ วงวงกลมผิดท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่แอดมินจับบ่เข่าเด้อค่ะเด้อจับบ่เข่าท่านผู้ชมเอาเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามไว้เด้อท่านผู้ชมสิบ่ได้พลาด ทุกแนวทางที่แอดมินนำมาวางให้นำมาฝากมาตอนเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างคือแนวทางเด้อค่ะเด้อที่แอดมินหนูหน่อยนำมาวาง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้ออันนี้คือชุดใหญ่ท่านผู้ชม ปรับสูตรเลขติดใหม่นะคะ ให้ได้แค่สามตัวเท่านั้น บัดที่นี่งวดนี้เขาสิมาตามนัดบอกท่านผู้ชม สูตรเลขติดนี้ปรับขึ้นมาใหม่วางงวดนี้เป็นงวดแรกเด้อท่านผู้ชม เก้างวดติดยังไม่หลุดนะคะ สถิติเก้างวดติดยังไม่หลุดเลขเด่น ยังใช้สูตรเดิมนะคะเพราะว่าเลขเด่น สูตร เดิมเนี่ยค่อนข้างใส่ได้อยู่เด้อค่ะเด้อหลุดบ้างเข้าบ้างก็เป็นธรรมดาสิบเจ็ดงวดหลุดสามงวดก็ยังโอเค หลุดติดต่อกันก็คือสองงวดเด้อท่านผู้ชมก็คือวันที่ สิบกับวันที่สิบสองเนี่ย หลุดติดกันสองงวดนะคะ แล้วก็เริ่มเดินใหม่ วันที่สิบเก้าแล้วก็วันที่ยี่สิบสองเข้า ติดติดกันแล้ว งวดนี้ท่านผู้ชมกะมาลุ้นไปนำกันเนาะค่ะเนาะว่า เลขเด่นเดินดีสูตรที่หนึ่งของเราเนี่ยจะ เดินต่อไหมแล้วก็เลขติดทำขึ้นมาใหม่วาง งวดนี้เป็นงวดแรกจับปะทะกันเลยท่านผู้ชม เลขติดนี่ก็เป็นเลขเด่นที่เดินดีเก้างวดติดเหมือนกันสถิติเก้างวดติดนะคะเนาะ ถ้าแม่นเมื่อนี้เขาท่านผู้ชมก็จะเป็นสิบงวดติด ทางเดินดีอยู่ได้ท่านผู้ชม เลขติดสูตรใหม่เนี่ยทางเดินดีอยู่ท่านผู้ชม เอามื้อนี้จังใดก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ที่ติดตามแนวทางลาวพัฒนาขอให้มานให้ปังให้เฮงทุกท่านเด้อค่ะเด้อ บัดที่นี่มาเบิง ลาว พัฒนาสูตร ชุดเม็ดเดียวกันเลยเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม สำหรับชุดเม็ดเดียวนี่แอดมินบ่ได้ บอกว่าสิมาสุงวดเด้อท่านผู้ชมเป็นเลขที่เฮาจอบเอาเด้อท่านผู้ชม บัดที่นี่มาเบิ่ง กันเลยนะคะเนาะ เลข เม็ดเดียวหางเดียว ชุดพิเศษ เป็นเลขเด่นสองตัวเอามาจับคู่กันเลยเด้อท่านผู้ชม เด่นสองตัว เพราะว่ามันเคยกอดข้อกันมาท่านผู้ชม เฮาต้องจอบเอา เม็ดเดียวหางเดียว ก็เอาไว้พ่อได้ฟังเด้อท่านผู้ชม เม็ดเดียวหางเดียวนะคะ งวดที่ผ่านมานั่นเด่นสองโตบ่มาจักโตเด้อท่านผู้ชม เด่นงวดที่ผ่านมานั่น เด่นสองตัวไม่มาสักตัวนะคะ แต่ว่าปกติแล้วเด่นสองตัว มาอย่างน้อยหนึ่งตัวเด้อท่านผู้ชม มาอย่างน้อยหนึ่งตัว แต่ว่างวดที่ผ่านมานั่น ไม่มาสักตัวนะคะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่รับชมแล้วก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักกะจัดขัดกับผ่านท่านผู้ชมทุกอย่างคือแนวทางนะคะ เด่นสองและสี่นะคะ ชุดพิเศษ เด่นสองและสี่เม็ดเดียวสองสี่ ไปกลับน้ำเด้อท่านผู้ชม เม็ดเดียวสองสี่บนล่าง ไปกลับด้วยสองสี่สี่สอง มันเลขเด่นนี่มันก็ชนกันอยู่ได้ท่านผู้ชม ชนกันที่สองนะคะเนาะชนกันอยู่ที่สอง ย้ำท่านผู้ชม เด่นสูตรลาวพัฒนา สูตรเนี่ย สูตรเม็ดเดียวนี่ เลขเด่นเขาเนี่ย มันจับใส่เลขเด่น ชุดนี้ไม่ได้เด้อท่านผู้ชม มันจับใส่กันบ่ได้เด้อท่านผู้ชม เลขเด่น แอดมินเคยเฮ็ดเบิ่งแล้วท่านผู้ชม มันเอามาจับใส่กับสูตรนี้บ่ได้ แต่ว่าสูตรเฮ็ดขึ้นมาใหม่นี่ บ่รู้เพราะว่า แอดมินบ่ได้เทียบเบิ่ง ยังบ่ทันเทียบเบิ่งอยู่ท่านผู้ชม สูตรเลขติดสูตรใหม่เนี่ย แต่ว่าสูตรเดิมเนี่ย มันจับกันบ่ได้เด้อท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาชุด เต็มแล้วก็ ชุดเม็ดเดียว เม็ดเดียวนี่มันก็เสี่ยงเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามันมา เฮาก็ได้เนาะค่ะเนาะ ชุดนี้อย่าเผลออย่าพลาดท่านผู้ชมเก้าคู่บนล่างไปกลับนี่ แอดมินย้ำว่าอย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ สูตรเลขติดบ่แม่นว่าปรับใหม่เด้ท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าปรับใหม่นะคะ ทำขึ้นมาใหม่เลย สูตรเลขติด เดินดีเก้างวดติด เผลอๆจะเดินดีกว่าสูตรนี้ก็ได้นะคะเก้างวดติดนี่ยังบ่หลุดท่านผู้ชม อ่ะมื้อนี้ กะรู้ผลท่านผู้ชมมาลุ้น ไปนำกันนะคะเนาะถ่ายคลิปคือเก่าท่านผู้ชม ท่านใดจะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว หนึ่งแพ็คบรรจุ สิบ ก้อนราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท กาแฟ สมุนไพรเพื่อสุขภาพมีโมโนและขาวชะงุ้ม โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายกล่องละ สองร้อยหกสิบ บาท บรรจุในกล่อง สิบห้า ซอง ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆแอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้หลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะเอาพ่อพ่อแม่แม่สนใจสินค้าตัวใดค่ะโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะเด้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ